ถ้าเรากำลังพิจารณาทางเลือกว่าจะเรียนต่อระดับหลังปริญญาตรี ข้อมูลต่อไปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ในการช่วยเราตัดสินใจนะคะ เพราะว่าหลายคนที่เรียนต่อบางทีไม่มีข้อมูลที่จะช่วยให้เราเห็นภาพการเรียนต่อในระดับสูง ซึ่งก็คือปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะคะ ว่าต้องพิจารณาปัจจัยอะไรบ้าง เพื่อให้การตัดสินใจนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสม แล้วก็ตอบโจทย์เป้าหมายในอนาคตของเราด้วยนะคะ บางคนก็เลยย่างเท้าก้าวเข้ามาเรียนโดยไม่รู้เลยว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะคะ ในคลิปนี้เรามาลองดูกันค่ะว่าเกณฑ์สำคัญที่ควรใช้ในการพิจารณาตัดสินใจมีอะไรกันบ้างนะคะ เกณฑ์แรกนะคะก็เป็นเกณฑ์ด้านเป้าหมายและความชัดเจนด้านอาชีพนะคะ ก็คือดูว่าเรามีเป้าหมายอาชีพที่ชัดเจนไหมนะคะ ซึ่งถ้าอาชีพในอนาคตต้องการความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือมีข้อกำหนดว่าต้องจบการศึกษาระดับสูง เช่น นักวิจัย ผู้เชี่ยวชาญในบางสาขา หรืออาจารย์ในสถาบันการศึกษา อย่างนี้การเรียนต่อก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายเลยนะคะ หรือเราอาจจะดูจากเกณฑ์ว่าการเรียนต่อของเราเนี่ยจะช่วยเพิ่มทักษะหรือความรู้เพื่อขยายโอกาสในการทำงานหรือเปลี่ยนสายงานให้กับเราได้ไหมนะคะ ซึ่งถ้าได้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีในการเรียนต่อนะคะ ต่อมานะคะ เกณฑ์ด้านที่สองก็คือด้านของความสนใจและความถนัดทางวิชาการนะคะ อันนี้เราก็ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นเกณฑ์นะคะ ก็คือดูจากอันแรกว่าเรามีความสนใจเชิงลึกในสาขาวิชานั้นนะคะ ซึ่ง การเรียนต่อระดับสูงเนี่ย อย่างที่อาจารย์พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะ มักต้องใช้เวลาในการศึกษาหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงในเชิงลึกลงไป ดังนั้นถ้าเรามีความหลงไหล หรือมีความสนใจอย่างจริงจังในสาขานั้นๆนะคะ มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยผลักดันเราเนาะในการเรียน แล้วก็ให้เราสามารถที่จะเผชิญหน้ากับความยากต่างๆที่เข้ามาในการเรียนต่อได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ที่ช่วยเราในการตัดสินใจได้ว่าถ้าเรามีความสนใจแล้วเรามีความ passion แบบนี้นะคะ รวมถึงเกณฑ์อีกอันนึงในเรื่องของความถนัดด้านวิชาการก็คือดูว่าเรามีทักษะ ในการวิจัยและการคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกไปแล้วอีกเหมือนกันนะคะในหลายคลิปว่าในการเรียนระดับปริญญาโทและเอกเนี่ยการทำวิจัยและการคิดวิเคราะห์นี่เป็นส่วนที่สำคัญมากเลย ดังนั้นอันนี้ใช้เป็นเกณฑ์ได้ค่ะว่าถ้าเรามีความถนัดหรือมีความสนใจในทักษะเหล่านี้ค่ะ เราก็ควรที่จะเลือกที่จะเรียนต่อได้เลย เพราะว่าโอกาสที่เราจะทำให้การเรียนในราบรื่น แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะมีสูงเลยนะคะ ต่อมาค่ะเกณฑ์ด้านเวลาและทรัพยากรนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆกับที่พูดไปในหลายคลิปนะคะ แต่ว่าเราใช้เป็นตัวตัดสินใจได้ค่ะ ดูจากเวลาของเราเองเนี่ย เรามีเวลาพอไหม ทั้งชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานนะคะ ถ้าเรามีเวลาเพียงพอแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับการเรียนในระยะยาวนะคะ อย่างป.โทก็ สองถึงสาม ปี บางคนก็ยืดกว่านั้นอีก หรือป.เอก สามถึงห้า ปี หรือบางคนก็ยืดกว่านั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเวลาเหล่านี้นะคะ ที่จะพร้อมที่จะแบบเออใช้เวลาเหล่านี้เรียนได้ การเรียนต่อก็ ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถตัดสินใจเรียนต่อได้ รวมถึงพิจารณาเรื่องของทรัพยากรทางการเงิน นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกณฑ์กับเราด้วยเหมือนกัน ก็คือในการเรียนถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่าค่าใช้จ่ายทั้งการเรียน การอยู่กินค่าครองชีพ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการทำวิจัย พวกนี้เรามีทรัพยากรทางการเงินสนับสนุนอยู่แล้ว อันนี้ก็ตัดสินใจเรียนได้นะคะ ได้เลยนะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ สี่นะคะ โอกาสในการพัฒนาทักษะนะคะ ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจนะคะ โดยดูว่าการเรียนต่อเนี่ยมันจะช่วยเราในการพัฒนาทักษะได้ไหม นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเรียนต่อโทเอกเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ มันจะมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในการเรียนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำวิจัยหรือทำวิทยานิพนธ์เนี่ย ทำให้เราเนี่ยเกิดทักษะขั้นสูงหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นทักษะการวิเคราะห์ การคิดอย่างมีระบบ ทักษะในการจัดการ ทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะในการวิจัยเชิงลึกและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทักษะเหล่านี้ค่ะ มันมีประโยชน์ พอเราผ่านมันไปได้ปุ๊บเนี่ย เราจะเกิดทักษะเหล่านี้แล้วสามารถนำไปใช้ในการทำงานหรือการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีทักษะเหล่านี้นี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้ อันนี้ก็ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจเรียนต่อได้นะคะ หรือเป็นโอกาสในการที่จะ สร้างเครือข่ายวิชาการและอาชีพไหม ลองดูว่าการเรียนของเราเนี่ยมันจะทำให้เราได้พบกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชานั้น หรือเพื่อนร่วมชั้นที่มีความสนใจใกล้เคียงกันนะ หรือเพื่อนร่วมชั้นที่ทำงานต่างๆเนาะที่เรารู้สึกว่าโอ้จะสามารถเป็นเครือข่ายที่หนาแน่นของเราได้ในอนาคต หรือเป็นเครือข่ายที่มีคุณค่าในอนาคตก็ใช้นี้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าจะเรียนหรือไม่เรียนได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาถึงด้านที่ห้านะคะ เรื่องของความพร้อมทางจิตใจและอารมณ์ ใช้เกณฑ์นี้ในการตัดสินใจนะคะว่า เอ่อ เรามีความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับ ความท้าทายแล้วก็ความเครียดไหม เพราะว่าการเรียนต่อระดับสูงเนี่ยมันมีทั้งความกดดันในการทำงานวิจัย และการเผชิญกับความไม่แน่นอนหลายอย่างมากเลยที่เราควบคุมไม่ได้ ถ้าเรามีความพร้อมทางจิตใจและสามารถรับมือกับความเครียดได้เนี่ยอันนี้มันจะช่วยอย่างมากเลยที่จะทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคระหว่างการเรียนได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็เดินหน้าเรียนต่อได้เลยนะคะ รวมถึงเราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาและมีความรับผิดชอบในตัวของเราเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมากระตุ้นเราใหม่นะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปอีกหลายคลิปแล้วเช่นกันนะคะ ว่าการเรียนระดับสูงเนี่ยต้องการการจัดการเวลาที่ดีและความรับผิดชอบในงานวิจัยของตนเอง ดังนั้นถ้าส่วนนี้ของเราผ่านโอกาสที่เราจะเรียนต่อและประสบความสำเร็จจะมีสูงมากนะคะ ใช้เกณฑ์นี้ในการตัดสินใจได้เลยนะคะ เกณฑ์ต่อมาค่ะ ดูเรื่องของความคุ้มค่าของการลงทุนการศึกษานะคะ อาจจะดูจากความคุ้มค่าในระยะยาวว่าการเรียนต่อเนี่ยช่วยสร้างโอกาสในการทำงาน ช่วยสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้ได้งานที่ตรงกับเป้าหมายและความฝัน หรือเราอาจจะลองเปรียบเทียบกับทางเลือกอื่นๆนะคะ ก็คือการเพิ่มพูนทักษะที่ต้องการเนี่ยบางครั้งเราสามารถทำได้ทางการอบรมระยะสั้น นะคะ หรือการฝึกงาน หรือการลงมือทำงานในภาคสนาม ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาเรียนต่อในระยะยาวนะคะ อันนี้ก็ ลองดูนะคะ เป็นใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ การสนับสนุนจากครอบครัวและคนรอบข้าง ใช้เป็นเกณฑ์ได้นะคะ ก็คือดูว่า เอ่อ ครอบครัวและก็คนรอบข้างเนี่ยมีความเข้าใจที่เราจะเรียนต่อและ สนับสนุนนะคะ ซึ่งถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากคนเหล่านี้นะคะ ทั้งในด้านเวลาด้านการเงินหรือว่าคำปรึกษาหรือเวลาที่เราจะมาบ่นระบายเวลาที่เราเครียดอะไรพวกเนี้ย ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่ก็จะช่วยให้การตัดสินใจเรียนต่อเนี่ยเป็นไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึง หัวหน้าและเพื่อนร่วมงานนะ ถ้าเราทำงานอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ให้การสนับสนุนเนาะพร้อมที่จะช่วยเราแบกภาระแทนในเวลาที่เรายุ่งกับการเรียนแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เราก็สามารถที่จะตัดสินใจเรียนต่อได้ง่ายขึ้นเลยเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึง เราอาจจะมีการสนับสนุนจากผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะคะ ที่เคยเรียนต่อในระดับสูงมาแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือกับเราให้มุมมองกับเรา ในเรื่องของการเรียนได้ อันนี้ก็ยิ่งจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาเกณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเราได้ศึกษาทุกปัจจัยอย่างรอบคอบ เราย้อนไปดูคลิปต่างๆ ที่อาจารย์พูดถึงหลายๆแง่มุมของการเรียนต่อโทเอกนะคะ ก็จะช่วยให้การตัดสินใจเรียนต่อของเราเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ตอบโจทย์ที่ตรงกับความต้องการของเรา ทั้งด้าน passion ทั้งด้านอาชีพ แล้วก็ชีวิตส่วนตัวในอนาคตด้วยนะคะ ก็หวังว่าคลิปเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะคะ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ